เอารอป้าแมวขึ้นเวทีอยู่นะคะ วันนี้นะคะ จากแม่หญิงสูงวัยนะคะ ป้าทักรวมนะคะ ได้เลยทักรวมได้เลยนะคะ ป้าแมวไม่เป็นไรนะคะ ฟันเยี่ยว <laughs> มันเป็นจังใดข่าวสาร <laughs> จากวินิคมนะคะ พี่ครึ่งบาทขอบคุณนะคะ แวะมาให้กำลังใจนะคะ พี่ครึ่งบาทมาทานแอปเปิลนะคะ คนเมืองนะป้าแมวก็แม่ครูขานะคะ จากป้าแมวนะคะ นิคมจ๋านะคะ จากป้าแมว อยู่ข้างนอกแล้วอ๋อป้าแมวไปทำธุระใช่ไหมคะป้าแมวสี่บาทห้าสิบจ้านะคะ จากพี่นิคม ป้าแมวคะจากพี่แอปเปิลนะคะกำลังใจจากป้าแมวขอบคุณนะคะ ป้าแมวลงแล้วจ้าอ๋อโอเคค่ะ พี่ชายกำลังใจพี่จีขอบคุณนะคะ พี่จีมาให้กำลังใจมาทานแอปเปิลนะคะ พี่จีกำลังใจทุกช่องนะคะ จากป้าแมวนะคะ นอนหลับแต่สี่โมงเย็นฮอดหกโมงแลงใช่ไหมพี่แอปเปิลเมื่อคืนพี่แอปเปิลนอนกี่กี่ทุ่มพี่แอปเปิลเมื่อคืน หลับคาบ้านแม่อ้อยหรือเปล่าพี่แอปเปิลดีครับนะคะ จากพี่เผอใจรักนะคะ ป้าแมวไว้ไหวนะคะ จากพี่จีนะคะ แม่จีไว้ไหวนะคะ จากพี่สาวลำพึง พี่สาวจีทูจ้านะคะ จากพี่นิคมนะคะ เผอใจรักจ้านะคะ จากป้าแมวพรนิคมค่ะจากพี่แอปเปิลนะคะ น้องจีเจ้านะคะ จากป้าแมวนะคะ เผอใจรักไว้ไหวจากพี่จีนะคะ แม่จีคะจากพี่แอปเปิลนะคะกำลังใจจากพี่เผอใจรักขอบคุณนะคะ พี่เผอใจรักช่วงนี้ยังยังไปเที่ยวทุกวันเหมือนเดิมหรือเปล่าคะมีงานมีงานเที่ยวทุกที่เหมือนเดิมหรือเปล่าข้าวหอมจากแม่ป้าแมวนะคะกำลังใจจากพี่เผอใจรักขอบคุณนะคะ จะกินแอปเปิลค่ะมาค่ะพี่จีแอปเปิลหวานนะคะ ปาดให้แล้วนะคะพี่จีปาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วนะคะ ทานง่าย ๆนะคะกำลังใจจากป้าแมว สวัสดีจ้าแอปเปิลนะคะ จากพี่สาวดา <laughs> จะได้ สวัสดีแอปเปิลใช่ไหมพี่สาวดาไม่ได้สวัสดีเจ้าบ้านใช่ไหม <laughs> พี่ดามาด้วยการขบขันเลยนะพี่ดา เล่าความฝันก็บอกให้ขายบ้านขายรถไปซื้อเลยเลิกเล่าฝันใช่ไหมพี่แอปเปิลถ้าเล่าก็คือขายบ้านขายรถหมดเลยใช่ไหมพี่แอปเปิลน้องวิฟสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ นางงานของอ้าย ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับ จีพี่จีก็พี่ดาไม่ไหวนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกช่องทุกบ้านนะคะ love love นะคะ จากพี่ดาคาซาโตะนะคะ จากแม่หญิงสูงวัยนะคะ นาง <laughs> นางบอสบายทูจ้านะคะ จากพี่นิคม <laughs> เปลี่ยนศัพท์ให้หมดเลยใช่ไหมพี่นิคม จอดแป๊บจ้าอาบน้ำก่อน จอดได้เลยนะคะ จอดทำธุระได้ตามสบายเลยนะคะพี่จี ดาชาโตะนะคะ จากพี่เผยใจรักพี่ดาชาโตะจากพี่แอปเปิลนะคะ ดาชาโตะทุจ้านะคะ จากพี่นิคม ไปแต่นานๆไปทีนะคะอ๋อโอเคค่ะ ช่วงนี้เนาะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีงานถ้าจะมีอีกทีก็น่าจะสงกรานต์นะพี่เผยใจรัก พืชผักผลไม้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจอ๋อเปลี่ยนชื่อมาแล้วใช่ไหมคะ พี่บัวเงิน ขอบคุณนะคะ พี่บัวเงินนะคะ พี่จีไม่ไหว้จากเจพรนะคะ อยู่ใกล้กับไป <laughs> ใช่ใช่ถ้าอยู่ใกล้ก็ไปได้นะพี่ชาย ดีรอบบ้านนะคะ จากพี่พืชผกพืชผักผลไม้นะคะ พืชผักจ้าทูจ้านะคะ จากพี่นิคม สวัสดีทุกท่านขอบคุณที่มาให้กำลังใจน้องวิบครับ ขอบคุณนะครับนางไอของอ้ายนะครับ love ยี่สิบขอบคุณนะคะ love ยี่สิบนะครับพี่ดา พี่ดาเป็นยังไงพี่ดา มาไทยเป็นยังไงเนาะเที่ยวสนุกไหมพี่ดา เผลอใจรักทำไรเมื่อคืน <laughs> ช่วงนี้พี่เผลอใจรักก็เปลี่ยนแนวเนาะพี่แอปเปิลพี่เผลอใจรักก็เปลี่ยนแนวนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังหน่อยนะคะ พี่เผลอใจรัก น้องสาวก็อยากขึ้นนะ แต่ทำไม่เป็นนะพี่เผลอใจรัก ลองเบิ่งซื่อๆมันว่าคุณดานะคะ จากพี่เจพร มันก็โอเคอยู่นะพี่ชายทำแบบนั้นนะแต่น้องสาวทำไม่เป็นนะคะ โอเคอยู่นะคะ จอมใจแอบแอบมาทำไมแอบทำไมเนาะจอมใจบ่าวเลยวันที่ยี่สิบสองมีหมอลำวาทศิลป์ที่น้ำพองใกล้บ้านน้องมนตรีไอเดียเด้อโอ้พี่เผยใจรัก จะขับรถจากกรุงเทพไปที่ขอนแก่นเลยเหรอ สวัสดีทุกท่านขอบคุณที่ให้กำลังใจน้องวิบครับ ขอบคุณนะครับนางไงของอ้ายขอบคุณพี่พี่เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่แวะมาให้